ช่องของ อาจารย์เสงอ่ะน้อยไอ้คลิปประมาณ3 นาที 4 นาทีอาจารย์
ค่ะ ก็มีรายได้เหมือนกัน
เสียงทะลุช่องเลย <laughs> เสียงทะลุช่องเลยฮะ
บางคนก็ไม่ได้จบให้เราหรอก8 นาทีอ่ะ ก็สนใจแต่คลิปสั้น
ใช่ครับ ผมถึงบอกว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศเนี่ย นะครับติดตามกันมาเกือบ2 ปี
ได้
2 ปีเนาะ
โอ้โหเลย
นิดเดียวนะครับเกือบ2 ปีวันที่ 11เนาะ วันที่ 11เนี่ยจะครบ2 ปี
ก็เลยเอ้าอันไหนที่มันเราไปไม่เป็นเราก็ลงแค่นี้
ในหลักเหตุและผลนะครับต่างๆนะครับในหลักเหตุและผลต่างๆเนี่ยมันชัดเจน นะครับแม้แต่พฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นอยู่ในโลกออนไลน์พวกคุณลบหมด แต่คุณไม่รู้หรอกว่าตำรวจโซเชียลเนี่ย เขาเริ่มจับจุดคุณตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ
มันไม่ได้มันไปไม่ไป
มันไม่ไป
นะครับเขาเก็บกันไว้หมด ต่อให้คุณลบไปก็ไม่มีนะครับ ประโยชน์อะไร มีแต่จะทำให้คุณแย่ลง ผมถึงบอกไง
ดีบ่ปลา
พ่อหนุ่มเสื้อส้มเป็นคนอุ้มน้องไป เรื่องจริง นะครับผมจะบอกให้เลย นะครับเพราะฉะนั้น
ลมพัดกระท่อมไหมคุณแดง
เคลียร์
ช่วง
ไม่มีนะกระท่อมมันพัดมาไม่ถึงเพราะมีป่า
มันมีต้นยางเนาะ
คุ้มกันอยู่
เห็นข่าวว่าพัดมีลม
นี่แหละเขาเรียกว่าตายเพราะ
ไม่แรงมากเนาะ
ไม่แรง
เสื้อส้มผมก็มี
แต่ถ้าไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าฝนมีเนาะฝนตกแล้วเนาะ
ฝนต้องตกเมื่อวันก่อนนี่เมื่อวาน
อย่าไปกวนเขามาก มันเมื่อยมือ เสียเวลา เราใช้เหตุผลมาคุยกันดีกว่า คุณคิดว่าคุณแน่จริงคุณไม่ต้องไปแบบนั่งด่าหรอก เอาเหตุผลมาคุยกัน
ค่ะได้มาเดือนหน้าเดี๋ยว
คุณตามจริงหรือเปล่าหรือคุณแค่เข้ามาเกรียน
ครับดูอยู่
คุณตามจริงหรือเปล่าถ้าตามจริงคุณต้องมีหลักฐานเหมือนผม
ขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ครับ
เสียหายของคน
ครับ คุณ ศรีสุขครับก็
นะครับสมัครให้แล้วครับผมถ้าสมัครเสร็จแล้วมันจะขึ้นนะครับมันจะมีโลโก้ประจำช่อง
สักหน่อย
นะครับมันจะมีสติ๊กเกอร์ให้
ก็จะมีฝนมีพายุฝนมา
ถ้าสมัครสำเร็จนะ มันจะมีโลโก้ขึ้นให้เลย
เดี๋ยวจะไปนั่งมอตัน
ก็ ค่อยกลับ สวัสดีครับอาจารย์ไป
ผมถึงบอกไงครับพอถึงข้าวจริงๆเข้าผมถึงบอกว่า ไม่มีใครช่วยท่านได้นอกจากความจริง
จะกลับวันนี้นะ
แม้แต่ตัวนายชัยพลเอง
ที่ศาลมุกดาหารมา
นะครับ
ใจ
ความดีความจริงจะเป็นเกราะป้องกันตัวเขาเอง
ก็จะกลับ
ผมถึงบอกไงผมถามพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับด้วยความเคารพ ด้วยเหตุและผล ตอนเกิดเหตุนายชัยพล
ไม่เราอยู่เชียงราย
เฮ้ยนายชัยพลเป็นคนด้วยไม่ใช่ซุปเปอร์แมน
ไป
นะไม่ได้เด็กดับ
ตั้งแต่
นะครับดิ้นเหรอไม่ต้องดิ้นนะนะครับช่องผมไม่เอา FC แบบนี้
จะตอบ
นะครับนะครับพี่อนันต์นะครับเอาดอกทองออกไป
ไปแล้วเจ้าปู่ไป
นะครับผมไม่คุยกับคนไร้สาระไม่เอานะครับมันเสียเวลา FC เขา
เอาคลิปปู่อีกสักคลิปก่อน
เอาโหลด
ครับผมแม่ใหม่จะกลับวันไหนครับ
ใช่ครับผมเป็นวิทยากรนะครับอบรมยูทูบเบอร์อยู่แล้วนะครับสร้างคอนเทนต์ให้กับยูทูบเบอร์สอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนเปิดช่องได้ แล้วก็ปลูก character นะครับของยูทูบเบอร์แต่ละคน
ต้นไม้ใหญ่
นะครับเอาความสามารถเขาเรียกว่ากุญแจนะครับเอาไว้ไขความสามารถของบุคคลต่างๆออกมาใช้
น่ากลัว
คนเรามีความสามารถไม่เหมือนกัน
ข้างในบ้านเปียกหมดเหนื่อยเลยเมื่อวานครับครับ โอ้แม่ใหม่กับเมษา
เอาไปนานเหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ วันอาทิตย์ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ
วันอาทิตย์เจอกันอยู่ไม่รู้ไปเมื่อไหร่ไปวันน่าจะไปวันจันทร์เนาะแม่ใหม่เนาะ สวัสดีครับอาจารย์คุณพี่อาลีพี่อาลี
นะครับ
เมษา
นะครับไม่บอกนะครับนายซอมาหรือเปล่านะครับนายซอคือใครครับ
จะอวยพรนะครับ ขอให้มีความสุข
ต้องถามก่อนว่านายซอคือใคร
เมษาก็ค่อยเจอกันเนาะ
เขาเป็นใครเหรอ
ครับ
แต่เท่าที่ผมจำได้เนี่ย
ที่7 เมษา
นะครับนายซอคือนะครับนิทานที่นะครับช่องแฉเอามานะครับเปิดให้ดู นะครับในเมื่อมันเป็นนิทานนะครับมันก็คือนิทานครับ
ไม่ใช่17
แต่ถ้านิทานมันเป็นเรื่องจริงพวกคุณจะหนาว
แล้วเนี่ยคืออะไร
ถูกต้องไหมครับ ถ้านิทานมันบังเอิญเป็นเรื่องจริงเข้าเนี่ยคุณจะหนาว
กับวันที่7เดือนตอนนี้กับตอนนี้มาแล้ว
ซอมาแล้วซอ channel เลยทีนี้
หมายความว่าอย่างไร
ไม่ใช่ปะซอนะ
ไม่ใช่
หรือมาถึงเชียงราย ตอนนี้ไปเชียงรายแล้วใช่ไหม
ผมเสียเวลามาเป็นปี
ตอนมาเชียงรายแล้ว
เพื่อลงมาดูเรื่องนี้
แล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
โอ้โห
วันที่7 เมษายนถึงจะกลับ
มาใหม่ช่องแล้ว โจยดอกทอง
นะครับขอบคุณมากที่ แจ้งข่าวครับ ไป
ซอมาแล้วถามหาที่นะ
ก็เป็นรายการด่วนเนาะ ขอให้ พระเจ้าอวยพรดูแลสุขภาพร่างกายปลอดภัยนะครับ
นะครับปู่มาดามมาหรือเปล่านะครับยังไม่เห็นติดต่อมาเลยครับไม่น่าจะมานะครับเห็นว่าไม่สบาย
จบไหมครับ ลูกครึ่ง
นะครับพี่สุพัชนา
ลูกครึ่งออสซี่ กำลังจะให้ส่งสติ๊กเกอร์ใหม่ส่งสติ๊กเกอร์คุณโกโก้ สติกเกอร์ทานตะวันนะครับโก้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกสติกเกอร์ที่ให้กำลังใจมานะครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่ได้ขึ้น
วันนี้น่าจะเป็นไลฟ์ที่
อะไรอ่ะ
จะมาอุบลยาว
อ้าว
ยังไม่ลืมหันกลับ
อ้าวเลย
สวัสดีครับคุณลุงวันจันทร์ป้าไทยบ้านไม่รู้กลับหรือยังป้าไทยบ้าน
ครับขอบคุณมากครับ
นั่งอยู่ร่มไม้
นะครับวิเคราะห์ยาวๆไป
ป้าไทยบ้านกลับหรือยัง ครับ จี้นะครับสติกเกอร์ทานตะวัน เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง
นะครับตอนนี้พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับก็อยู่กันตรงนี้นะครับกำลังทานอาหารกัน นะครับ เพื่อรอนะครับ เดี๋ยวลุงก็ขับกลับมา
คุณเลดี้
นะครับ ออกไปนะครับรับประทานอาหารพักในช่วงเที่ยง
ตอนนี้ก็อยู่ช่วงพักเที่ยงนะท่านก็พักเบรกคนก็ออกไปทานอาหารก็จะกลับมาช่วงบ่าย
นะครับ FC ผมเนี่ยนะครับแสนคนนะครับในช่องมหามุนี channel นะครับพวกเราติดตามกันมาตลอด
หน่อยนะครับว่าจะ
นะครับ แล้วก็ดูว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไง
จนค่ำนะครับกลัวว่า
เพราะฉะนั้น
ทางไกล
นะครับนับตั้งแต่วันนี้ไปจะเป็นนะครับเรื่องที่ใช้เหตุและผล
เช่นเดียวกันเด้อ
นะครับ นอกเหตุผลไม่ได้แล้วครับ เพราะมันเข้าสู่ในกระทรวงยุติธรรมแล้ว
ก็
นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะก็ให้ปู่มุนีพูด
นะครับ
คนเดียวนะคะป้าเปียก็
ผมถึงบอกมาว่าเงินก็ช่วยคุณไม่ได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณปู่มุนีนะคะ สวัสดีค่ะ